届いて、お姉ちゃんの愛。チョコより甘いお姉ちゃんだよ。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Princess Connect Redive กันอีกครั้งนะครับ โดยวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเกม Princess Connect Redive เนี่ยเขาได้อัปเดต patch ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ นั่นก็คือ Battle of Valentine นะครับ แน่นอนว่ากิจกรรมใหม่มาขนาดนี้นะครับ ตัวละครใหม่มีหรือจะไม่มานะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะ กับพี่สาวชิซุรุจังเวอร์ชันวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละคร limited ที่เด็ดมากๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิด Gacha นะครับ รีวิวความสามารถแล้วก็พาชิซุรุพี่สาวของเรานะครับ เอาไปลงด่านต่างๆ ให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ ผมเนี่ยกลับมาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ จริงๆผมก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับการเปิด Gacha วันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมจะเปิดจนกว่าพี่สาววาเลนไทน์จะออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะเกลืออีกไหมนะครับ หลังจากที่หลายๆคน <laughs> ได้ติดตามผมมาเยอะนะ ช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาทหรือว่าคุกกี้เนี่ย ช่วงหลังนี้ผมรู้สึกว่าเกลือจะจัดนะ เดี๋ยวมาดูว่า Princess Connect เวอร์ชันไทยเนี่ยจะเกลือกับเขาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็นี่เลยครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตั้งค่า Gacha แบบไม่แสดงผลก่อนนะ เราจะได้ลุ้นแบบเต็มที่นะครับ ก็นี่เลยครับชิซุรุเวอร์ชันวาเลนไทน์นะครับ ย้ำอีกทีนะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร limited นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมพูดไปเปิดไว้ก่อนนะ ว่าเป็นตัวละครที่ใช้เยอะมากๆในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าช่วงแรกนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวละครที่เอาไปใช้ combo นะครับชิซุรุตัวนี้เนี่ยมันเอาไปเล่นดีกับทีมกายภาพนะครับ ตัวละครในอนาคตที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้นะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมยังไม่พูดเยอะแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สำหรับไม้ตาย ยู บี ของชิซุรุนะครับ Sweet Sanctuary นะครับ ชิซุรุเนี่ยเขาจะกาง field ครับ ซึ่ง field อันนี้เนี่ยเป็น field ที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถเพิ่มอัตราฟื้นฟู ที พี ให้กับเพื่อนๆรอบๆตัวได้นะ แต่ว่า ที พี ตรงนี้มันเพิ่มไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ พร้อมกับอัตรา critical กายภาพอย่างมากนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่อยู่บน field ด้วยนะ ซึ่งผมได้บอกเพื่อนๆทุกคลิปนะครับ เวลาที่ผมอัดคลิปแนะนำตัวละครเนี่ย ตัวละครไหนนะครับที่มันมีความสามารถในการเพิ่ม ที พี ได้เนี่ยมันเก่งมากๆนะ และชิซุรุวาเลนไทน์นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถ gen เกจ ที พี ให้กับเพื่อนๆได้นะ skill ต่อมาครับ Kionet Style นะครับชิซุรุจะสามารถฟื้นฟู เอช พี แบบปานกลางนะครับ พร้อมกับฟื้นฟู ที พี เล็กน้อยนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเธอที่มี เอช พี น้อยที่สุดอยู่นะครับ และถ้าหาก field เปิดอยู่นะครับ field ในที่นี้เนี่ยหมายถึงท่าไม้ตายนะครับ ยู บี ของชิซุรุนะ จะสามารถฟื้นฟู เอช พี แบบปานกลางนะครับ พร้อมกับฟื้นฟู ที พี เล็กน้อย เหมือนกับแบบเดิมเลยครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากฟื้นฟูให้เพื่อนเพียงแค่คนเดียวเนี่ยกลายเป็นฟื้นฟูให้กับเพื่อนทุกคนเลยนะครับ และ skill ที่สองนะครับ Segment Hard Shot นะครับ ท่านี้เนี่ยชิซุรุจะสามารถทำ damage กายภาพใส่ศัตรูเล็กน้อยนะครับ ตรงหน้า หนึ่ง คน แล้วก็จะสามารถลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูเล็กน้อยได้ด้วยครับ และถ้าหาก field ไม้ตายเปิดอยู่นะครับ จะเพิ่มความแรงของ skill นี้นะครับ พร้อมกับพลังป้องกันเนี่ยจะสามารถลดได้มากกว่าเดิมนะครับ ก็ effect skill นะครับเขาอธิบายคร่าวๆอยู่นะว่า damage กายภาพนะครับ ตอนแรกเนี่ยทำประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ใส่ศัตรูตัวเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้บน field ไม้ตายนะครับ มันจะเพิ่มมาถึง สอง เท่าบวกเลยนะ กลายเป็น เก้าพันแปดร้อย ครับ พร้อมกับลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับ จาก สิบแปด เนี่ยเด้งมาเป็น สามสิบ เลยนะ และสุดท้ายครับ passive นะครับ พี่สาวเพียวฮาร์นะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ชิซุรุจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเองได้นะครับ ก็หลังจากที่ดูเซต skill ของชิซุรุวาเลนไทน์นี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นถึงความโหดแล้วนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครสายทำ damage นะครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นสาย support แบบขั้นเทพเลยครับ ซึ่งตัวละครที่ support เนี่ยแน่นอนว่าเป็น support กายภาพนะ เพราะทั้ง buff แล้วก็ debuff เนี่ยเกี่ยวกับกายภาพทั้งหมดเลยครับ ที่สำคัญชิซุรุเนี่ยสามารถเพิ่ม ที พี ให้กับพวกพ้องได้ถึง สองท่านะ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังสามารถลดเกราะของศัตรูลงได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่รวมเอาความสามารถที่ปาร์ตี้ต้องการนะครับ มาอยู่ในตัวตัวเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ควรจะมีติดไว้ใน ไอ ดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ แม้ว่าหลังจากที่เพื่อนๆเปิดไปใช้นะ ผมย้ำอีกทีอาจจะไม่ได้ใช้พี่สาวชิซุรุทันทีในตอนนี้นะครับ แต่ว่าอนาคตอันใกล้นี้นะครับ มูอิมิครับ ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า Clan Battle นะครับ ได้จับคู่กับพี่สาวชิซุรุแบบยาวๆเลยนะ ก็สำหรับการเปิด Gacha เกม Princess Connect Redive นะครับ ผมก็จะทำเหมือนทุกครั้งนะครับ โดยผมจะเปิดแบบตั๋วฟรีก่อนนะ จนกว่าจะออกสีทองนะครับ แล้วค่อยย้ายไปเปิดแบบเพชร หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะเปิดแบบวันละครั้งที่ใช้เพชร ห้าสิบ เม็ดด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ on ใน iPhone นะครับ ปกติผมเติมเงินใน iPhone นะ วันนี้ผมย้ายมาเล่นใน BlueStacks นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเลยเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เพชรเติมนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ วิดีโออัดพร้อมนะ ไม่ผิดพลาด สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โหบอกเลยไม่ได้เปิด Gacha Princess Connect
素敵な仲間が増えますよ。
Redive แบบอัดวิดีโอนานมากนะครับวันนี้ ได้ไหม โอเคครับ มัตสึริจังนะครับสีทองนะครับโอ้โหเปิดสวยมากนะอันนี้ มา คราวนี้เราก็มาถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแล้วครับ ก็สำหรับชิซุรุตัวนี้นะครับผมบอกอีกทีนะว่าถ้าใครที่เป็นสายเล่นจริงจัง clan battle นะครับตัวละครนี้เนี่ยต้องมีนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราลุยเลยครับสาม สอง หนึ่งไปครับฮึบ ได้ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่ถือใบลุงไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะครับเกมนี้มา ลุงทีลุงโอเคครับ ทองสามนะเพื่อนๆโอ้โหยูกิจังนะครับซูซูเมะไหนดูหน้าตาหน่อยสิยูคาริ มิซึกิครับ โยริ มิโซงิโอเคมิซากิโอ้โหนี่มันรวมตัวชอบผมทางนั้นเลยนะเนี่ย ซูซูนะจังนะครับเรียบร้อยครับ โอเคครั้งแรกเกลือนะแต่ว่าได้สีทองมาสามอันครับ ก็ถือว่ากลางๆนะถือว่ากลางๆไม่แย่มากมาสาม สอง หนึ่งไปครับฮึบ ครั้งที่สอง
素敵な仲間が増えますよ。
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมขอลุงสักใบ โอเค โหเหมือนเมื่อกี้เป๊ะๆเลย โอเคเรียบร้อยครับยี่สิบโลแล้วนะมาครั้งที่สามครับ สาม สอง หนึ่งไป ขอลุงทีลุง
素敵な仲間が増えますよ。
คาเลนซัง ขอลุงสักใบลุงให้ผมลุ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวนะคือ ได้สีทองสามรอบสามทีติดนะครับวันนี้โอเคมิมินะครับ เอาจริงมันควรจะออกแล้วนะเดี๋ยวไปลองดูเลทหน่อยไหม มิมินะครับเรียบร้อยครับครั้งที่สามลอง reset หน่อยละกัน ก็สำหรับ rate นะครับโอกาสอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆแน่นอนว่าถ้าสามดาวออกนะครับ โอกาสที่จะได้ชิซุรุเนี่ยโอ้โห ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งในสามถึงหนึ่งในสี่นะครับต้องเปิดให้ได้ ตัวสามดาวประมาณสี่ตัวนะถึงจะได้ชิซุรุนะครับถ้าเกิดดวงไม่ดีนะมาต่อเลยครับครั้งที่สี่นะไป มาที
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้เอาจริงเริ่มเห็นแววครับเริ่มเห็นแววลุงไหม โอเค เดี๋ยว โอเคเพื่อนๆตอนนี้นี่สี่สิบเอ็ดโลแล้วครับมาห้าสิบเอ็ดโลนะครับขอลุงสักใบก่อนนะมา
素敵な仲間が増えますよ。
หลอกกันหรือเปล่าคาเลน โอเค โอ้โหสุดยอดมากครับอันนี้ <laughs> ชิโอรีนะครับได้สีทองอันเดียวแล้วนะเพื่อนๆครั้งที่หกครับมา เดี๋ยวจะไม่ให้เลยเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
มาทีมาทีขอลุงสักใบ โอเค โอ้โหอัดคลิปเปิดทีไรนี่เกลือทุกทีนะ ยูกินะครับ ใช่ไหมอ่ะใช่ดิ โอเคเพื่อนๆมาครั้งที่เจ็ดครับสาม สอง หนึ่งต้องมาแล้วจริงผมเชื่อ
素敵な仲間が増えますよ。
เจ็ดสิบโลจะไม่ออกให้เลยเหรอเดี๋ยว ลุง โอเค เพื่อนๆนี่มันจะร้อยโลแล้วนะครับยังไม่มาสักตัวเลยนะสามดาวสาม สอง หนึ่งไปครับ ลุงทีลุง
素敵な仲間が増えますよ。
เดี๋ยวนะนี่ผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> โอเค เออสกิปไปเลยครับรอไม่ไหวเลยนะนี่แปดสิบเอ็ดโลแล้วครับมา ไป โอ้ขอลุงสักใบให้มันชื่นใจหน่อยได้ไหมเนี่ย
素敵な仲間が増えますよ。
ทีมงานเขาลืมใส่ใบลุงมาหรือเปล่าครับ ลืมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคครับโอ้โหหนักจัดอันนี้ ต่อไปจะเป็นครั้งที่ร้อยแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งมา โอเคมาแล้วมาแล้ว โอ้โหอยากจะตบให้ดังๆขอร้องขอเยอะๆหน่อยเถอะ อือหือใบเดียวครับใบที่เก้านะมา เอาอีจัง เอาอี มิโซงิ ซึซึเมะ เลจัง ใบที่หกโยรีครับเจ็ด มิโซงิแปด ลิมะ โอเค ต่อไปแล้วเพื่อนๆขอร้องพระเจ้าอันนี้คือร้อยโลเนี่ยเพิ่งได้ ตัวแรกนะครับสามดาวนะเดี๋ยวมาดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับพี่สาวฮึบ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยโทโมจัง เกลือไปตัวที่หนึ่งแล้วนะต่อเลยครับมา
素敵な仲間が増えますよ。
ได้ไหมได้ไหม มาหน่อยขอลูกโอเคโอเคครับโอเคโอเคเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่มา จิกะ เลและ โอ้ โอ้โห จุนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้สามดาวตัวที่สองนะที่เกลือนะครับ คืออย่างที่ผมพูดไปนะ เราควรจะเปิดได้ประมาณสี่ตัวใช่ไหมแล้วถึงออกนะครับ มา เรายังมีหวังครับ ไป ได้ไหมได้ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ลุงทีลุง ลุงหน่อยลุง โอเค ตอนนี้แบบเริ่มซีซาแล้ว เริ่มซีซาแล้ว อาโออีและมิซาโตะเซนเซนั่นเองครับ มา ต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบครับ ฮึบ ฮึบฮึบหน่อย ฮึบฮึบหน่อย
素敵な仲間が増えますよ。
อย่าหลอกกันเล่นเลย สีลุง โอเค โอ้โห สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันยากอยู่นะครับ เอาจริง เปิดทีไรนี่เฮอทุกทีนะ มา สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย เหมือนโหลดขึ้น เมื่อกี้ เมื่อกี้มุมขวาบน ใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่า มันมีโหลดนิดนึงครับ กี่ใบ กี่ใบ โอเค ใบเดียวครับ มา ตัวที่เจ็ดนะ ตัวที่เจ็ด หนึ่ง สอง ริมะ สาม ยูคาริ สี่ มิโซงิ ห้า มิยาโกะ หก ซูซูเมะ โอ้โห ซูซูเมะให้โชว์ครับเพื่อนๆ บอกเลยอันนี้ตัวอวยผมมากนะ ซูซูเมะจังเนี่ย เฮ้ย เอาจริงขอทำใจแป๊บนึงนะ ขอเถอะครับ อินทรี อย่าแกล้งผมนักเลย ออกมาที่พี่สาวชิซุรุ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ เฮ้ย
弟くんが見ていてくれるなら、お姉ちゃん誰にも負けないよ。
เรียบร้อยครับ ชิซุรุเกตโตะ เย้ โอเคครับเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลย นึกว่าจะต้องเกือบถึงการันตีแล้วนะ เรียบร้อยครับ ปิดจ็อบนะครับ เสียไปทั้งหมดเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด โลนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกอีก หกพัน นะ สองหมื่นหนึ่งพัน เพชรครับ โอเค อันนี้ผมไม่เปิดต่อแล้วนะ โอเคครับ โอ้โห บอกเลยเพื่อนๆ โคตรดีใจครับ <laughs> ไม่ถึงการันตีนะ คือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมอัดคลิปเปิดไปล่าสุด สอง ตัวหรือเปล่า ถึงการันตีทั้งสองตัวเลยนะครับ สำหรับชิซุรุวาเลนไทน์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเราควรจะอัพถึง rank อะไรดีนะครับ แล้วก็ควรใส่ของช่องไหนบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตอนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่คนคำนึงเยอะๆเนี่ย ส่วนมากจะเป็นแค่ rank นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟไทยตอนนี้ ข้อมูลมันเริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่มรู้นะว่าตัวละครตัวนี้นะครับควรใส่ของกี่ช่องดีช่องไหนเราควรเว้นไว้นะเพื่อเร่งประสิทธิภาพตัวละครให้มันดีที่สุดนะครับรวมไปถึงการอัพระดับดาวด้วยนะครับก็ชิซุรุนะครับถือว่าเป็นตัวแรกๆเลยมั้งที่เพื่อนๆทุกคนต้องระวังในการอัพดาวแล้วนะครับตัวแรกๆในที่นี้นะครับผมหมายถึงว่าหลังจากนี้นะครับทุกตัวละครเนี่ยเพื่อนๆไม่ควรรีบอัพดาวจนเกินไปนะเพราะว่าบางตัวนะครับถ้าเพื่อนๆอัพดาวไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าถึงเพื่อนๆเปิดมาได้นะตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะครับอาจจะต้องไปยืมของชาวบ้านนะเพราะถ้าเกิดดาวมันเยอะไปนะครับในการต่อสู้กับบอสบางตัวเนี่ยดาวเยอะไม่ใช่ว่าจะเก่งนะครับเกมนี้เพราะว่าดาวเยอะเนี่ยมันยิ่งเก็บเกรด ที พี ยากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เลยนะครับว่าชิซุรุเนี่ยเพื่อนๆควรจะทำอะไรไว้ที่เท่าไหร่บ้างนะครับขั้นแรกสุดเลยนะครับการเพิ่มดาวครับชิซุรุวาเลนไทน์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปอัปเกรดดาวเขาเพิ่มเลยนะเพราะว่าชิซุรุวาเลนไทน์สามดาวนะครับเป็นระดับที่เขาเก่งที่สุดนะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอัพเยอะอัพไปสี่ดาวห้าดาวนะครับผมบอกเลยว่าได้เก็บดองคลังยาวๆแน่นอนนะต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ rank นะครับสำหรับ rank เนี่ยมี rank สองแบบที่แนะนำครับจะอยู่ที่ rank เก้านะครับส่วนอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็น rank สิบสองนะโอเคครับก็ตอนนี้ผมอัพมาถึง rank เก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะเล่นค้างไว้ที่ rank เก้านะครับอุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องใส่นะครับมีแนะนำอยู่สองชิ้นด้วยกันนะครับชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นไอเคมอเล่มนี้นะครับแน่นอนว่าควรจะตีบวกให้เต็มด้วยนะครับเพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยมันเพิ่มอัตราฟื้นฟู ที พี นะครับทำให้ชิซุรุของเราเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ไวนะครับส่วนชิ้นอื่นๆนะครับไม่แนะนำให้ใส่นะเพราะอะไรนะเพราะว่าถ้ายิ่งถึกเนี่ยเวลาชิซุรุโดนตีนะครับ damage ที่ได้รับก็จะน้อยอัตราการเพิ่มของหลอด ที พี เนี่ยเราก็ได้น้อยลงไปด้วยนะเพราะฉะนั้นช่องอื่นไม่ต้องใส่ครับส่วนอีกช่องหนึ่งที่ควรใส่นะครับก็จะเป็น Elemental Heart นะครับสร้อยคออันนี้นะเพราะว่ามันเพิ่มอัตราฟื้นฟู ที พี เหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการค้างชิซุรุไว้ที่ rank เก้านะครับใส่ของสองชิ้นนะและก็อย่าลืมอัปเกรดให้เต็มห้าดาวทั้งคู่เลยนะ ส่วนอีก rank หนึ่งนะครับคือ rank สิบสองนะซึ่งตัวผมเองนะครับผมก็จะทิ้งไว้ที่ rank สิบสองนะไม่ทิ้งไว้ที่ rank เก้าครับ ซึ่ง rank สิบสองนี้นะครับสำหรับชิซุรุเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น rank ที่ใช้ยาวมากนะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันเนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะครับชิซุรุของผมเนี่ยก็ยังค้างอยู่ที่ rank สิบสองนะครับแต่ว่าส่วนเลเวลเนี่ยเราก็อัพเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับให้มากที่สุดเท่าที่เราอัพได้นะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องดองครับและสำหรับคนที่ต้องการคาไว้ที่ rank สิบสองนะครับอุปกรณ์ที่แนะนำให้ใส่นะครับก็จะมีอยู่สองชิ้นครับแน่นอนว่าทั้งสองชิ้นนี้นะครับที่ให้ใส่เนี่ยก็เพราะว่ามันมี stat ที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟู ที พี นะโดยชิ้นแรกนะครับจะเป็น Phantasm Mail นะครับชิ้นนี้นะครับมันจะเพิ่มอัตราฟื้นฟู ที พี อยู่สามหน่วยนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่แนะนำให้ใส่ก็จะเป็นสร้อยคอมังกรพิโรนะครับชิ้นนี้นะ Phantasm Mail นะครับอันนี้เนี่ยแนะนำให้อัพถึงสี่ดาวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นขั้นที่เราจะได้โบนัสอัตราฟื้นฟู ที พี มากที่สุดนะครับพอถ้าเพื่อนๆอัพไปที่ rank ห้าเนี่ยมันจะเพิ่มทั้งพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวทนะครับเป็นค่าที่เราไม่ต้องการให้มันเยอะนะนี่ครับจะได้สามหน่วยนะค่า ที พี นะครับก็เดี๋ยวผมลองใส่ให้มันครบแล้วกันให้เพื่อนๆดูนี่ครับมันจะไม่ได้อัตราฟื้นฟู ที พี เพิ่มแล้วนะสี่ดาวนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะก็เพิ่มพลังไปเลยครับ ส่วนสร้อยคอมังกรพิโรธตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องอัพให้เต็มนะครับ ก็ที่เหลือนะครับคือการอัพเลเวลนะ เลเวลเนี่ยอัพให้ตันได้เลยครับ โอเคครับ แน่นอนว่าเลเวลตันแล้วนะครับ skill เนี่ยก็ตันด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องกักครับ เรียบร้อยครับ อัพเต็มครบทั้ง สี่ skill แล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ชิซุรุวาเลนไทน์ของเราเนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วครับ
え、この衣装似合ってる？弟くんたら女の子の褒め方が上手になったね。お姉ちゃんドキッとしちゃった。
และสิ่งที่เราไม่ควรพลาดนะครับก็คือเปลี่ยนหน้า main page ของเรานะครับเป็นชิซุรุวาเลนไทน์นะครับผมบอกเลยว่าเพียงแค่เห็นหน้านี้นะก็รู้สึกว่าโลกนี้สดใสขึ้นมาทันทีเลยครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปทดสอบ skill ของชิซุรุกันหน่อยละกันว่า loop skill ของชิซุรุนะครับมันเป็นยังไงนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับการทดสอบ skill ของชิซุรุนะครับสิ่งที่ผมอยากจะทดสอบให้เพื่อนๆเห็นนะก็คือวง ulti ของชิซุรุนะครับว่ามันกว้างขนาดไหนนะ เพราะว่าพุดดิ้งนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่หน้าที่สุดนะครับสำหรับรีมาเนี่ยจริงๆมันยืนหน้าพุดดิ้งนะ แต่ว่ารีมาเนี่ยมันจะมาช้านะครับแล้วก็ทำให้แถวของเราเนี่ยมันเคลื่อนนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ใส่รีมามานะครับ ซึ่งชิซุรุนะครับจะเป็นตัวที่อยู่ตำแหน่งกลางนะ แล้วก็ตำแหน่งด้านหลังสุดนะครับ ตัวที่อยู่ไกลที่สุดเนี่ยจริงๆมันเป็นมิซากิฮาโลวีนนะครับ แต่ว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยเปิดไม่ได้มานะครับ ตัวละครรองนะจากมิซากิฮาโลวีนนะครับก็คือเคียวกะจังนะครับอยู่หลังสุดนะ แล้วก็อาริสะนะครับจะเป็นแนวหลังเหมือนกันแต่ว่าอยู่ข้างหน้าสุดของตัวละครแนวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้รับผลของ Union Bird ของชิซุรุหรือเปล่านะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่ม battle เลยครับ ไปเลย
いっぱい頑張っちゃうから。
สำหรับลำดับการใช้ skill ของชิซุรุนะครับ เริ่มมาเนี่ยเขาจะใช้ท่าสองก่อนครับ นี่นะ แล้วก็จะทำการตีปกตินะครับ
ロロロロロ。
ตามด้วยท่าแรกนะครับ ท่า heal นะ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่ม loop skill แล้วครับ จะตีปกติหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ skill สอง แล้วก็ skill ที่หนึ่ง heal นะครับ
攻撃する
แล้วก็จะตีปกติอีกสองครั้ง
な。ロロロロロ。冷たいですよ。行くよ。
แล้วก็จะทำการใช้ skill สองนะครับ
こんなの。
ตามด้วยโจมตีปกติหนึ่งครั้ง แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ heal
これが愛だよ。
แล้วก็จะตีปกติอีกหนึ่งครั้ง
それ。
แล้วก็จะใช้ skill สองนะครับ
行くよ。
โจมตีลดเกราะ และสุดท้ายจะใช้ skill heal ปิดครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มวน loop skill นะครับ ซึ่ง loop skill เนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านซ้ายล่างนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของชิซุรุนะว่าส่งผลถึงหรือเปล่านะครับ ให้ตัวละครเดินไปให้เสร็จก่อนนะ
おやつなの。
โอเค
届いて、お姉ちゃんの愛。とろけちゃうよ。スイートサンクチュアリ。
โอเคครับ ก็ถ้าดูจากวงตรงนี้นะครับ จริงๆตำแหน่งมันเคลื่อนนะ
足りなかったの。
ตรงนี้เนี่ย
お願い。
อาริสะถึงนะครับ แล้วก็มิยาโกะถึงนะ แต่ว่าเคียวกะเนี่ยไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีหนึ่งนะ
気を引き締めましょう。
เดี๋ยวคราวนี้ผมรีบกดใช้ skill แต่แรกเลยครับ เร่งหน่อยแล้วกัน
ロロロロロ。これが愛だよ。
習った通りです。おやつ冷たいです。
โอเคครับ ไปเลย
届いて、お姉ちゃんの愛。とろけちゃうよ。スイートサンクチュアリ。
Sweet Kill Sanctuary นี่ครับ อาริสะถึงอยู่นะครับ แต่ว่าเคียวกะจังเนี่ยไม่ถึงนะเพื่อนๆ ซึ่งไม้ตายของชิซุรุถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตัวละครที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ตัวละครสายเวทอยู่แล้วนะ เป็นตัวละครสาย damage กายภาพนะครับ ซึ่งนักธนูเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่แนวหลังแต่ว่าอยู่โซนหน้ากันเกือบหมดด้วยนะครับ
なんてこんな。
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาชิซุรุนะมาทดสอบกับด่าน สิบเก้าขีดสิบสี่ แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นด่านหลังสุดของ patch นี้เลยนะ แล้วแน่นอนมันมีบอสหมาป่าอยู่ด้วยนะครับ ก็ทีมที่ผมจะใช้นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นทีมสายกายภาพนะ ก็ใส่ป้าคริสไปเลยครับ แล้วก็ตัวละครแทงนะครับ ผมว่าผมใส่จุนดีกว่านะ แล้วก็ใส่มาโคโตะนะครับ ไปลดเกาะหน่อยแล้วกัน ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ แนวหลังเนี่ยผมว่าผมจะใช้เป็นดักคนูนะครับ ใช้น้องอาริสะแล้วกันครับ โอเค แบบนี้ผมว่าทีมค่อนข้าง balance นะ มีทั้ง heal นะครับ ลดเกราะ แล้วก็ damage นะครับ ครบเลย ก็เดี๋ยวมาดูว่าชิซุรุเนี่ยจะสามารถ buff ทีมได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปเลย
出陣だな。私とクリスチャンに勝てるかな。覚悟しろよ。負けられないんだ。
ก็เร่งไปหน่อยแล้วกันครับ ด่านแรกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ ไม่น่าห่วงมากครับ
一気に決めるよ。あなたを貫く。
死ね。恐怖の時間だ。見てくれ団長。ナンバーズアバロン。
お願い。
โอเค ulti ชิซุรุยังไม่มานะครับ เกรดเนี่ยค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกันนะ
インフェルノシールド。覚悟。
เดี๋ยวเราเก็บไปใช้ตอนด่านบอสเลยก็ได้ครับ
まだまだ止まらないさ。金と言うな。宴の始まりだ。ナンバーズアバロン。
อันนี้เราก็เคลียร์ไปก่อนนะครับ
いつまで持つかな。
これが愛だよ。
いつまで持つ。
お願い。一気に決める。あなたを貫く。
金と言うな。
โอ้โห ผ่านแบบชิวๆเลยนะ เพราะว่าตัวละครฮิวของเรานะครับ มีทั้งจุนนะ แล้วก็ชิซุรุนะครับ สองตัวเลยนะ โอเคครับ สุดท้ายครับ มาสู้กับบอสแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมเปิด field ชิซุรุไว้ก่อนเลยนะครับ
届いて、お姉ちゃんの愛。
นี่ครับ buff ให้ตัวละครสาย damage ทุกคนนะครับ ใน field นะ ซึ่งส่ง ซึ่งทุกตัวเนี่ยได้รับผลหมดเลยครับ
インフェルノシールド。
โอเค อันอื่นเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ ผมว่าผมน่าจะเร่งได้เลยนะ
ナンバーズアバロン。
กด auto พอแล้วกันครับ
一気に決めるよ。私の矢があなたを貫く。
สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวละครเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ นี่ มันมีโอกาสที่จะหลุดวง ulti ของชิซุรุอยู่นะ แต่ว่าชิซุรุเนี่ยเป็นตัวละครที่ปกตินะครับ ส่วนมากใช้ใน clan battle เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บอสใน clan battle เนี่ยมันไม่ขยับอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง position เนี่ยผมว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ
一気に決めるよ。私の矢があなたを貫く。
โอเคครับ โอ้โห ผ่านแบบสบายๆเลยนะครับแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆนะครับ ทั้งลดเกราะเพิ่มเกจ ที พี นะครับ แล้วก็ heal ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะ ที่สำคัญยังมี buff ทั้ง Attack แล้วก็อัตราคีนะครับ ที่ตัวละครสาย
行くぞクリス
ที่ตัวละคร damage กายภาพทุกตัวต้องการเลยครับ
インフェルノシールド。
届いて、お姉ちゃんの愛。
ที่สำคัญท่าไม้ตายนี่น่ารักมากๆนะครับ ชิซุรุวาเลนไทน์
見てくれ団長。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
さすがだな。
ก็สรุปนะครับสำหรับชิซุรุวาเลนไทน์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยให้กับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ จุดเด่นแรกนะครับชิซุรุวาเลนไทน์เนี่ยเป็นตัวละคร sup ที่เหมาะกับตี้สายกายภาพมากๆครับ พอที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้นะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีทุกอย่างนะครับที่ตัวละคร damage สายกายภาพต้องการนะครับ อย่างที่สองนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ ที พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ได้นะครับ เรียกได้ว่าตัวละครตัวเดียวแต่ว่าทำมีความสามารถในการทำอะไรหลายๆอย่างนะ ไม่ใช่แค่ buff หรือว่า debuff อย่างเดียวนะครับ ยังสามารถฟื้นฟูแล้วก็เร่งเกจให้กับสมาชิกในทีมได้ด้วยครับ ส่วนจุดด้อยของชิซุรุวาเลนไทน์คืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือ debuff ของชิซุรุเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใส่ไปตัวเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เพียงพอครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับ มันเป็น sup debuff นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเล่นทีมที่มีชิซุรุอยู่นะครับ อย่าลืมใส่ตัวละคร debuff หลักลงไปในทีมด้วยนะ อย่างเช่นมาโคโตะเป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ตัวละครตัวนี้มันเกิดมาเพื่อ Clan Battle เป็นหลักเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้สู้กับบอสต่างๆนะ ใครที่คาดหวังความสามารถชิซุรุวาเลนไทน์เอาไปลง พี วี พี นะครับ ผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะผิดจุดประสงค์นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันทำมาเพื่อไว้ตบกับบอสเป็นหลักเลยครับ และอย่างที่สามนะครับชิซุรุเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลัง เอช พี ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า เอช พี ที่เขาฟื้นฟูได้เนี่ยมันไม่เยอะนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวละครสาย heal ตัวอื่นๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังไว้ด้วยครับ ถ้าใครที่อยากจะเอาชิซุรุเป็น heal หลักเนี่ยต้องดูด้วยว่าด่านที่เราเอาไปลงเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะครับ และอย่างที่สี่ครับ อันนี้ผมแถมเพิ่มไปนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมาได้แล้วตอนนี้นะครับ ชิซุรุเนี่ยมันจะยังไม่แสดงประสิทธิภาพได้มากขนาดนั้นนะครับในช่วงแรก เพราะว่าตัวละครที่เขาใช้ combo จริงๆนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปในช่วงต้นคลิปนะ นั่นก็คือมูอิมินะครับ ซึ่งมูอิมิเนี่ยมันจะมาใน Princess Fest ตัวต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการเล่นทีมกายภาพนะครับ แล้วก็ทำคะแนนสูงๆใน Clan Battle นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆควรจะเปิดทิ้งไว้รอเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ย skill ต่างๆของมูอิมิเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดขาดการ support จากพี่สาววาเลนไทน์นะครับ ผมบอกเลยว่า damage เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเปรียบเทียบนะ มันจะแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับทาง Intree เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับมาฝากเพื่อนๆกันด้วยครับ ผมบอกเลยนะว่าอันนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นยังไม่มีนะครับ นั่นก็คือ Battle of Valentine Sweet Battle ประชันความรักนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเล่นในเรื่องกิจกรรมนี้นะครับ แค่ระดับ normal ก็โอเคแล้วนะ และผ่าน quest กิจกรรมทั้งหมดด้วยระดับ สาม ดาวนะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของตุ๊กตาน้องโคโคโรสุดน่ารักตัวนี้นะครับลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นเลยนะ ก็สำหรับรายละเอียดกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้าร่วมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนะ พร้อมกับลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยนะครับ ก็ลองพิมพ์เข้ามาถามได้นะ ถ้าเกิดผมสามารถตอบได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
チョコはいくつもらえたのかな？お姉ちゃんに教えてごらん。弟くんのすべてを知りたい純粋な姉心だよ。